วันนี้ FC มา เที่ยวที่กระท่อม ดูสิคะเขาแต่งตัว โหวัยรุ่น วัยรุ่นซะเหลือเกิน เดี๋ยวให้เขานำเสนอนะคะ
มาจ้า มาจ้า ไปดูแม่จ้า แม่ทำอะไรอยู่ แม่กำลังเก็บขานะคะ
ที่ไข่เกิดนะเวียต้นเนี่ย เราโกรธอยู่นอกไข่เกิด โมไปไข่เกิด
คุณแม่ วันนี้เรามาเที่ยว กระท่อมของป้าลอม เจอไหม เจอไหม นี่ค่ะค่ะ
มันไม่หัวใหญ่นะมันก็ เวียดำประมาณลอยเนาะ ไข่น้อง
ปะบูนก็มาเช่นกัน
ไอเวีย นี่มัน จีงอไปแค่เนาะ เป็นไฟจีงอไป
บรรยากาศดีมากเลย
ไงกล้วยใหญ่มาก
ไงปะบูน
นี่กล้วย โอ้
กล้วยใหญ่มากเลยอยากกิน หิวหิวกล้วย ป้าลอม
ที่เอาไปสละไอ้นั่นนะ กล้วย นะฮะ กล้วยหอม
นี่กล้วยหอมที่ป้าลอมปลูกเองด้วยมือค่ะ
หวีใหญ่ๆ อย่างนั้นแหละ
นี่ปลูกเองด้วยมือ นี่ก็เป็นคอกวัวของป้าลอม มีวัวไม่กี่ตัวจ้ะ บางตัวก็ตายไปแล้ว บางตัวก็ยังอยู่
ขายไปแล้ว บางตัวก็ขายไปแล้ว
นี่จ้า หมอ
โอ้ยที่เราจะแอบไง
มันกินจนหมดแล้ว เหลือแค่อันนี้อาหารมัน มันชอบกินหญ้า
ใส่ฟางใส่
ถ้าเราเป็นวัวเราจะกินหญ้าไหม <laughs>
ใจ
เราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวโอเลี้ยงอยู่ไหนเนี่ย โอเลี้ยง โอเลี้ยง โอเลี้ยงนอนแล้วมั้ง ง่วงนอน โอเลี้ยงง่วงนอน นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ มาดูบรรยากาศด้านนอกนะคะ คือแบบ ดีอบอุ่นแล้วก็ นี่จากกระท่อมที่สร้างเอง พ่อบุญสร้าง พ่อบุญอยู่นู่น ตะวันกำลังจะตกนะคะ นี่ตะวันกำลังจะตกสวยงามนะ นี่ดูรอบๆข้าง ที่สร้างนะคะ ตอนเย็นก็ต้องให้อาหารวัว พอกินอิ่ม สุขสุขหนำสำราญจ้ะ